ปอโทษดังไฟครับดังไฟถ่านเหมาะขนาดนี้นะครับเป็นถ่านละเอาแตะเข้าวางครับและนี่ปลาทูครับเอาปลาวันปลาวันถ้าปลาทูต้องมีสองตัวกันเนาะเอาปลาวันเข้าวางครับ เอฟ ซี ว่าลุงขี้เมาจะเงี้ยอย่างกินอ้อแต่บ่ใจตำน้ำพริกแน่นอนครับ
ปลาทูสุกแล้วครับปิ้งปลาทูสุกแล้วครับ เอฟ ซี ครับมีปลาทูนะครับแล้วก็มีแคบหมูนะครับ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมลองทายดูครับว่าวันนี้ลุงจะกินข้าวครับอย่างเอ่ยนะครับมันบ่มีแค่นี้ครับมันเป็นของกู้กันนะครับปลาทูแล้วก็ตรงนี้ครับผักกาดส้มนะครับผักกาดดองส้มแต่คนละอย่างกับผักกาดเค็มนะครับผักกาดเค็มนี่จะออกสีเหลืองๆแล้วก็เพิ่นจะใช้ผักกาดต้นใหญ่ทำนะครับแต่อันนี้เป็นผักกาดที่เปิ้นซอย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 ย่อยๆนะครับจะออกสีเขียวๆหน่อยนึงนี่เป็นห้องว่าผักกาดส้มนะครับน้ำลายไหลครับมาครับกินข้าวด้วยกันครับผม เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านครับกินข้าวตอนลำๆกันเลยนะฮะสุดยอดสุดยอดนี่ของกินเมืองเมืองบ้านเฮานะครับมันต้องจะอีนี่หืมส้มนะครับคนเมืองเหนือเดี๋ยวฮู้จักกันดีนะครับอือหือเป็นว่าของกินคนเฒ่าของกินคนบักเก่านะครับมาครับมาเด้อครับกินข้าวด้วยกันครับอืมผักกาดส้มดองส้มนี่อันนี้เป็นยำเรียบร้อยละมันจะต้องกู้กับปลาทูกู้กับแคบหมูนะครับมันเข้ากันมันเหมาะนะครับนำมาเอซุยครับอือหือแคบหมูช่วยไปเหมาะครับอือหือเป็นเมนูพื้นบ้านนะครับพื้นบ้านล้านนามาเมื่อนะครับเครื่องปรุงนี่มันก็จะมีซอยบะเขือเข้าใส่นะครับเพื่อจะมีสูตรในการยำใส่ข่าตัวไม่รู้ว่าภาคอื่นๆมีไหมครับอืมลำครับลำลำคือภาษาเหนือลำไม่ใช่การฟ้อนลำนะครับลำลอลิงสระอำลำคืออร่อยนะครับพี่น้องภาคอีสานว่าแซ่บนะฮะลำอร่อยภาษากลางว่าอร่อยภาคเหนือเป็นว่าลำนะอือหือกินในช่วงบ่ายแดดฮ้อนๆจะลำถ้ากินช่วงเช้านะครับมื้อเช้านี้หรือว่ามื้อเจ้าจะบอกเคยเปิงนะครับต้องกินช่วงบ่ายแดดฮ้อนๆจะอีมันได้บรรยากาศเพราะว่ามันส้มนะครับเปรี้ยวๆเนาะอืมอร่อยอร่อยลำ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 เหมาะแซ่บ เหมาะ บางท่านก็บ่ได้กินกินแบบนี้มาเมินละนะครับ บางท่านอาจจะหันแล้วนะครับคิดถึงสมัยเป็นละอ่อนน้อย ได้กินของกินจากฝีมือพ่อแม่หรือว่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยปู่ย่าตายายที่ทำให้กินตอนเป็นละอ่อนเป็นของกินบ้านนอกเฮานะครับกู้กับ ทุ่งนา สมัยก่อน พอวันเวลาผ่านไปนะครับ ท่านอาจจะมีภารกิจการงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศเนาะ จะแทบจะไม่ได้กินหรือว่าสัมผัสของกินเมืองเมืองบ้านเฮา ลุงขี้เมากินเพื่อกันแล้วกันนะครับ ฟินเฮ้ยเหรอ อืม ลุงกินเพื่อนะครับ กับปลาทูเหรอนะครับ อืมกับปลาทูตัวนะครับ แล้วก็ กับหมูด้วย อืม หีบเข้าไปครับ อืมลำสุดยอดนะครับ เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ทุกสาขาอาชีพนะครับ ลุงขี้เมาบ้านๆนะครับ ผู้ชายคนนี้ธรรมดาคนหนึ่ง ขอเป็นกำลังใจให้ท่านเอลโล นะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ มีสิ่งดีๆให้กันเพื่อนถึงว่าครับมีมิตรดีกว่ามีศัตรูเนาะฮักกันเด้อเป็นห่วงพี่น้องทุกภาคทุกจังหวัดทุกพื้นที่นะครับเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะครับกินข้าวกันเด้อ อืม ลุงกินเพื่อครับ ลุงกินเพื่อครับ อืม